ครับผมก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางเคสอะไรนะครับ มีรถไถขนาดเล็กนะครับ มานำเสนอนะครับลูกค้านะครับเป็นรุ่น KRT 140 PTO ครับเป็นคูโบต้า 14 แรงนะครับ รถสภาพรถเดิมๆเลยนะครับ สวยครับคันนี้สวยเดิมๆนะครับคมใบดันเหลือเต็มเลยครับใช้งานน้อยมากนะครับสีเดิมทั้งคันยางดี4เส้นนะครับ กระทะล้อหน้าสวยๆครับสีเดิมๆยางยังเยอะๆนะครับสีเดิมๆนะครับผม เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ยางหลังดอกสูงๆเลยนะครับมาพร้อมกับผานหลังตราช้างนะครับ สีท้ายเดิมๆนะครับ แฉะนิดนึงสำหรับวันนี้ฝนเพิ่งตกอย่างแรงนะครับ คูโบต้า 14 แรง นะครับสำหรับ ลูกค้าที่ชอบรถเล็กนะครับเอาไว้ใช้งานในไร่ในสวนในนานะครับธุรกิจครอบครัว นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 51 นะครับเล่มพร้อมโอนนะครับเอกสารเล่มทะเบียนนะครับมีเล่มพร้อม นะครับปี 51 เล่มพร้อมโอนรถพร้อมใช้ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดู สีเดิมๆนะครับ เครื่องดีครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายเลยชึ่มเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว ดูไฮดรอลิกหน้าหลังครับ ไฮดรอลิกหน้านะครับ ขึ้นลงปกติครับ ไฮดรอลิกผานหลังนะครับ ผานหลังก็ขึ้นลงปกตินะครับเสียงเครื่องนิ่มครับปกติเลย นะครับ นี่ KRT 140 PTO นะครับมี PTO พร้อมนะครับเอาไว้ปั่นได้นะครับด้านหลัง นะครับราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับแถมส่งฟรี 99,000 บาทเล่มพร้อมโอนรถพร้อมใช้แถมคาดกับล้อเหล็กให้เรียบร้อยนะครับใบดันหน้า 1,300 นะครับราคานี้แถมส่งฟรีเลยนะครับ อุปกรณ์เล็กๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มองหารถเล็กเอาไว้ใช้งานย่อมเยานะครับราคาไม่ถึง 100,000 บาทนะครับ99,000 บาทนะครับแถมส่งฟรี นะครับ รถพร้อมใช้นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0892832911 0892832911 นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม วันนี้รีวิวเป็นรถเล็กนะครับราคาย่อมเยาสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่แจ้งนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้คลิปหน้าจะนำเสนอรถรุ่นอื่นๆมาให้รับชมอีกเป็นระยะระยะขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ